ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเลยนะคะ หลังจากที่เราปรับ mindset เกี่ยวกับความเชื่อกันแล้ว อย่าลืมนะไอ้ความเชื่อนั้นคุณต้องพูดซ้ำๆต่อเนื่องอย่างน้อยนะ ยี่สิบเอ็ด วันพูดทุกวันจริงพูดได้ทุกวันเลย ดึงดูดความเชื่อที่ดีเข้ามาต่างๆ นานา แล้วหลังจากนั้นคุณมาทำสี่ข้อนี้ สี่รู้นี้ประกอบด้วยอะไรบ้าง สี่ข้อนะคะ หนึ่ง รู้หา สอง รู้เก็บ สาม รู้ใช้ สี่ รู้ขยายดอกผลนะถ้าคุณมีสี่รู้นี้ไม่มีทางจนค่ะ มีแต่คำว่ารวยรวยรวย มั่งมีมั่งมีมั่งมีอ่า หนึ่งรู้หาก่อน ว่าฉันมีความสามารถอะไร ฉันทำอะไรได้บ้าง หาเงินอ่าหาเข้ามา เพราะคนบางคนเนี่ยรายจ่ายมากกว่ารายรับ เพราะไม่รู้หา การที่เราจะรู้หาได้มีอะไรได้บ้าง หนึ่ง ทำเต็มที่จากสิ่งที่เราเป็น สอง ไปฝึกให้เรามีทักษะพิเศษ ที่สำคัญคุณแนะนำเลยนะ มนุษย์ทุกคนควรเลยนะ ควรมีงานมากกว่าหนึ่งอย่าง ควรมีงานหลัก และมีงานเสริม เล็กๆน้อยๆอะไรก็ได้นะคะ ควรมีงานหลักแล้วก็มีงานเสริม มันมีหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ ชี้ชื่อว่าหนังสือเอ่อ ten percent of Entrepreneur นะ ถ้าครูจำชื่อหนังสือไม่ผิดนะคะ คือเขาบอกคือคนเดี๋ยวนี้บางทีหลง เดี๋ยวเราจะออกจากงานเราจะไปเป็นนายของตัวเอง คุณรู้ไหมคะว่าคนที่ออกมาทำ เอส เอ็ม อี โดยที่กระโดดแบบเรียกโดดหน้าผานะคะจำนวนมากนะคะ ในเขาบอกว่าในครูจำระยะเวลาไม่ได้ว่าหนึ่งปีหรือห้าปี เอส เอ็ม อี หายไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ และสุดท้ายก็กลับเข้ามาอยู่เข้าลูปของการทำงานประจำ ปีที่ผ่านมาไอ้รถทรัคอะค่ะ รถที่คนออกมาแล้วขายอาหาร ฟู้ด ฟู้ดทรัคอะค่ะ เจ๊งเป็นแถวอะค่ะ พวกนี้ไม่รู้เลยว่าธุรกิจจริงๆทำยังไง ครูไม่ได้บอกว่าให้กลัวนะ เปิดร้านกาแฟร้านกาแฟเจ๊งกันเป็นแถว เพราะอะไรคะ การทำงานประจำไม่ได้เป็นสิ่งที่ไม่ดี บางทีเราถูกโลกหลอกเยอะเกินไปอ่ะ เช่นเคยอ่านหนังสือนี่ไหมคะ ลาออกครั้งสุดท้ายอะไรพวกนี้ค่ะ บางคนก็ไปอิน ครูไม่ได้บอกว่าการทำงานประจำเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดี ครูอยากให้ทุกคนฟังดีๆตรงนี้ว่า คนที่เขาออกมาแล้วเขาประสบความสำเร็จ คือเขาชัวร์มากๆเลยว่าเขาจะทำอะไร เขาชัวร์เขาชัด เขาอ่านมาเยอะมากกับเรื่องนี้ แต่ถ้าคุณยังไม่ชัวร์ไม่ชัด ทำงานประจำได้ค่ะ แล้วก็ทำอีกอันควบไปด้วย ในหนังสือ ten percent of Entrepreneur เขาบอกว่า ถ้ารายได้ของอันใหม่ มากกว่าอันเก่า ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โหเขาบอกเยอะเหมือนกันนะครูว่าไม่ต้องรอถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรอกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะ คุณค่อยพิจารณาที่จะออกมาทำ full time เอาอันนั้นเป็น full time แต่ระหว่างนั้นให้ทำสองอันไปก่อน หรือถ้าเกิดสมมุติว่างานประจำให้ความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยกับคุณแล้วรับจ็อบเพื่อเป็นการหารายได้เสริมให้กับตัวเอง อย่างนักเรียนครูเนี่ย มาขอครูครูคะเอ่อไม่ใช่นักเรียนพนักงานครูครูขาถ้าเลิกงานหนูไปทำนี้ได้ไหมทำเลย ไปทำเลย งานหลักอย่าให้เสียนะ รับผิดชอบชีวิตตัวเอง แล้วงานเสริมคุณก็ไปจัดสรรเวลาทำเอา นั่นคือการหารายได้ให้กับตัวเองครูเองอ่ะก็ไม่ได้ทำงานอย่างเดียวครูทำงานเยอะมาก เหมือนที่ในหลวงสอน เศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงคือสิ่งที่เจ๋งมาก ท่านบอกความรู้คู่คุณธรรมใช่ไหมต้องมีความรู้ด้วยและต้องมีคุณธรรมควบคู่ สิ่งที่เหนือไปกว่านั้นคือคำว่าการผสมผสานในนาของท่านเนี่ยท่านจะบอกเลยปลูกข้าวแล้วต้องเลี้ยงสัตว์ด้วย แล้วต้องปลูกข้าวหลายประเภท ไม่ใช่สักแต่ข้าวอุ้ยข้าวเลยก็แห่ข้าวกันไปเห็นไหมเขาขายของออนไลน์ก็แห่ของออนไลน์กันไป เราต้องดูแล้วก็แยกกระจายนะ ถ้าวันนี้อันนี้มันเสื่อมอันนี้มันยังอยู่มันยังเลี้ยงเราได้ คำว่าพอเพียงในหลวงไม่เคยสอนให้ใครจนนะคะใครที่ทำเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถูกต้องบางคนมีเป็นร้อยล้านหมื่นล้านนะคะ พอเพียงแปลว่าพอเพียงต่อการเลี้ยงดูตนค่ะแล้วขยายดอกผลด้วยความยุติธรรม ยุติธรรมต่อตัวเองและโลก นี่คือคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงอย่างแท้จริงนะคะ หรือความรู้สึกพอของเขาว่ามันมีตั้งแต่เขามีร้อยบาทแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่เขาทำเพราะความสนุกและรักในงานอ่ะฉะนั้นอันที่หนึ่งรู้หา เพิ่มรายได้ให้ตัวเองสองรู้เก็บ ทำไมครูไม่เอารู้ใช้ขึ้นมาก่อน คนส่วนใหญ่ชอบเข้าใจผิด เมื่อมีเงินใช้ไปเหลือเท่าไหร่เก็บ นี่คือคนที่ล้มเหลวทางการเงินค่ะ คุณต้องเก็บก่อนใช้ค่ะ คุณต้องวางแผนค่ะ ว่าคุณจะต้องมีเงินในอนาคตเท่าไหร่ คุณต้องวางแผนเลยว่าตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่ สมมติคุณอายุยี่สิบห้านะคะคุณอายุยี่สิบห้าคุณจะเกษียณตอนไหนห้าสิบห้าสมมตินะหรือหกสิบอ่ะเซว่าหกสิบ ยี่สิบห้าเกษียณหกสิบคุณจะมีเวลาทำงานอยู่อีกกี่ปีลบแล้ว <laughs> ลบไม่ทันหกสิบลบยี่สิบห้าเท่ากับสามสิบห้าเนาะเออสามสิบห้า คุณลองคิดว่าคุณจะตายตอนไหน สมมติว่าคุณแบบ โชคดีไม่รู้โชคดีหรือโชคร้ายสมมติอยู่ถึงร้อย สมมติคุณอยู่ถึงร้อยตายแล้วคุณเกษียณหกสิบคุณต้องมีสี่สิบปี สี่สิบปีเนี่ยคุณจะอยู่ยังไง คุณก็ต้องคำนวณเลยคุณอยู่เดือนเท่าไหร่ สมมติทุกวันนี้คุณอยู่เดือนละหมื่นหมื่นห้าหนูอยู่ได้แล้วค่ะ หมื่นห้าในอีกสามสิบห้าปีข้างหน้ารวมอัตราเงินเฟ้อ หมื่นห้าอาจจะกลายเป็นสี่หมื่นห้านะคะ ฉะนั้นแปลว่าคุณอยู่ คุณต้องเอาสี่หมื่นห้าสมมุตินะอันนี้ครูยกตัวอย่างเลขกลมๆสี่หมื่นห้าคูณสิบสองคูณสี่สิบนั่นคือเงินที่คุณต้องมีเก็บ เข้าใจไหมนั่นเราต้องวางแผนตั้งแต่ตอนนี้เลยฉะนั้นคุณก็ต้องดูว่าคุณต้องเก็บยังไงอ่าคิดไว้ก่อนเลยสมมติคุณได้เงินมาปุ๊บครูเคยสอนเรื่องการแบ่งเงินเก็บแล้วตั้งแต่คลิปก่อนๆลองไปหาดูได้ในเรื่องเอ่อการแบ่งเป็นหกกอง ของ ที ฮาล์ฟ นะคะนั้นคุณพอคุณแบ่งเงินเก็บปุ๊บแล้วที่เหลือคุณค่อยใช้ นะถ้าเกิดมันไม่พอใช้ก็ใช้ให้น้อยลง ใช้ให้น้อยลงนะคะหรือไปเพิ่มรายได้ก็ได้คุณมีทางเลือกแค่นี้ไม่เอานะการที่ใช้แล้วเหลือแล้วค่อยมาเก็บมันไม่มีเหลือเก็บหรอกค่ะฉะนั้นให้เก็บก่อนเหลือจากเก็บแล้วค่อยไปใช้โอเคนะรู้หารู้เก็บสามรู้ใช้ รู้ใช้ก็เอามาจากที่เหลือจากเก็บมาแล้วแล้วคราวนี้เราก็มาแบ่งเลยมีเงินอะไรที่มันเป็นค่าใช้จ่ายประจำอันนี้ค่ากินค่าอยู่ค่าเขาเรียกอะไรปัจจัยสี่อันนี้มันก็จำเป็นต้องทำถูกไหมคะต้องมี มีอะไรอีกที่เราต้องใช้ อาอาจจะต้องมีของฟุ่มเฟือยงั้นเราแบ่งไว้สักนิดนึงเพื่อของฟุ่มเฟือยไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตเขามีโทรศัพท์ฉันต้องมีโทรศัพท์เขาเปลี่ยนมือถือกูต้องเปลี่ยนด้วยเออกูไม่มีเงินหรอกแต่กูต้องเปลี่ยนหน้าตาของสังคมกูสำคัญที่สุดนะรายได้ต่ำรสนิยมกูสูงอย่างเงี้ยค่ะมันจะไปรอดได้ยังไงถูกไหมคะฉะนั้นเราก็ต้องวางแล้ว สิ่งที่ใช้แล้วมัน work ก็คือสิ่งที่มันเป็นปัจจัยสี่สิ่งที่นอกเหนือจากนั้นมันฟุ่มเฟือยถ้าเรามีเราก็ใช้คำว่าพอเพียงไม่ได้แปลว่าห้ามมีแปลว่ามีพอค่อยใช้มีไม่พอเขาเรียกว่าไม่พอเพียงเข้าใจไหมคะงั้นเราก็ต้องไปหาเงินมาเพิ่มหรือลดความอยากของเราลงไปนะอะไรที่แบบใช้ซื้อรองเท้าวิธีตัดง่ายๆก็คือใช้ของที่มันจำเป็นค่ะใช้ของที่มันจำเป็นลองถามตอนนี้ เรามีรองเท้ากี่คู่ถ้าวันนี้คุณยากจนบนชีวิตถามตัวเองมีรองเท้ากี่คู่นะคะ เอ่อแปด มีกี่เท้า สองแล้วที่เหลือทำไงใส่หูเหลืออะไรถูกไหมคะงั้นเราก็ต้องดูว่ามันจำเป็นไหมแต่ถ้าเกิดสมมุติคุณทำงานคุณจะต้องใส่รองเท้างี้ๆแล้วคุณมีรายได้ที่สามารถซื้อรองเท้าได้ครูไม่บอกว่าผิดเพราะครูก็มีรองเท้าเยอะแต่ว่ามันอยู่บนฐานที่ครูรับผิดชอบมันได้เก็ตไหมคะงั้นรองเท้าสตั๊ดคุณเตะบอล คุณมีรองเท้าสตั๊ดกี่คู่อ่ะเราก็ต้องมานั่งดูว่า มันจำเป็นพอไหมอะไรที่ไม่ใช่พวกนี้เราก็ตัดทิ้งนี่เรียกรู้ใช้ และสุดท้ายก็คือรู้ขยายดอกผล นั่นคือคุณจะต้องแบ่งเงินเก็บของคุณเนี่ย นะเอาไปใช้ในการที่ทำให้มันเติบโต นะวิธีการเติบโตครูแนะนำนะใครอยากรู้เรื่องนี้ลึกๆนะคะครูบอกได้แค่พื้นฐานคุณอยากรู้ลึกๆคุณไปที่ตลาดหลักทรัพย์ได้เลยอยู่ตรงถนนรัชดาชื่อ เอส อี ที เซต นะคะอยู่ใกล้ๆ เอสพลานาดรัชดาคุณเข้าไปเลย เขามีคนที่คอยจะแนะนำคุณแล้วที่สำคัญถ้าคุณรวมกลุ่มกันไปได้สิบคนนะเขาพาคุณทัวร์ฟรีเลยนะข้างในเนี่ยมันจะมี museum แล้ว museum เขาสนุกมากมีเป็น interactive ให้เราลองเล่นทำไอ้นู่นไอ้นี่เขาแนะนำว่าเราจะสามารถเก็บเงินขยายดอกผลได้จากอะไรได้บ้างหนึ่งจากหุ้น สองตราสารหนี้นะคะมีพันธบัตรมีการออมทรัพย์มีหลายแบบมากเลยแต่ละประเภทความเสี่ยงสูงต่ำแล้วเขาก็จะสอนด้วยว่าเราต้องแบ่งแบบไหนง่ายๆคือตอนนี้ในจิตใครบางคนโอ๊ยตายแล้วตราสารหนี้กูงงไปหมดแล้วนั่นคือจิตของเราที่มันบล็อกตัวเองไว้ก่อน ครูเข้าใจเพราะครูเคยเป็นฉะนั้นน่ะเราลองเปิดใจค่ะพอเราลองเปิดใจมันฟังง่ายค่ะ แล้วมันจะบอกเลยว่าอ๋อถ้าเราเป็นคนความเสี่ยงเราไม่ชอบความเสี่ยงเลยคุณต้องเก็บแบบนี้ถ้าคุณชอบความเสี่ยงกลางๆนะเสี่ยงเสี่ยงกลางก็แปลว่าผลกำไรดอกเบี้ยเนี่ยมันจะสูงหน่อยนะแต่ไม่มากแต่ถ้าความเสี่ยงสูงนี่ดอกเบี้ยจะสูงแต่เสี่ยงเยอะนะอ่ามันก็ต้องแลกกันแล้วคุณก็ลองไปดูนะถ้าเกิดคุณไปลงทุนในหุ้นเงินหมื่นบาทในวันนี้ในอีกสิบปีข้างหน้ามันอาจจะกลายเป็นล้านบาทมากกว่าเงินเก็บในธนาคารแช่ไว้ในออมทรัพย์ที่ดอกเบี้ยยังไม่ถึง เท่าไหร่อะตอนนี้ศูนย์จุดเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะนึกออกไหมคะนั้นสิ่งที่เราจะต้องรู้คือสี่รู้นี้รู้หารู้เก็บรู้ใช้แล้วรู้การขยายดอกผลถ้าไม่รู้ตรงนี้ไปศึกษาได้เลยค่ะมีคนที่เขาจะให้คำศึกษาฟรีในโลกนี้เยอะมากว่าคุณควรลงทุนอย่างไรแต่จะให้ดีที่สุดหาคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะถ้าอันนี้ครูไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเซตเลยนะคะครูแค่มีโอกาสเคยได้ไปดูงานแล้วครูรู้สึกว่าโหมันเจ๋งมากครูยังอยากพาเด็กๆในออฟฟิศครูไปเดินดูเลยเขาบอกรวบรวมได้สิบคนเขาจะพาเข้าชมฟรีแล้วเขาก็จะแนะนำการลงทุนแต่ละประเภทให้อ่าแล้วครูทำแบบนี้คุณเชื่อไหมในระยะเวลาสั้นๆเงินของครูมันเพิ่มเพราะว่าเราแบ่งมันอย่างถูกต้องด้วยการวางแผนค่ะ โอเคนะไปปรับจิตให้ดีแล้วก็ลงมือทำให้ดีชาตินี้ไม่มีทางที่จะไม่รวยนะคะยังไงคุณก็รวยแน่นอนค่ะ